เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยนะคะสำหรับข้อมูลที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะเปิดให้หน่วยงานและองค์กรต่างๆจองวัคซีนเข้ามานะคะเบื้องต้นตอนนี้ค่ะสรุปข้อมูลนะคะปรากฏว่ามีองค์กรที่สนใจติดต่อเข้ามาจองวัคซีนเนี่ยมากกว่า 12,000 องค์กรแล้วนะคะแล้วก็คิดเป็นตัวเลขกลมๆสำหรับยอดบุคคลที่รอรับการจัดสรรวัคซีนมากกว่า 4,200,000 คนค่ะแล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันด้วยนะคะสำหรับความคุ้มครองเรื่องของการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ โดยข้อมูลจากทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สรุปจำนวนองค์กรที่ยื่นความประสงค์ขอรับวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มระยะที่ 1 ที่ 16 มิถุนายน 2564 ยอดองค์กรเพิ่มจำนวน 2,782 องค์กรค่ะยอดจำนวนบุคคลที่องค์กรยื่นขอรับการจัดสรรเพิ่ม 581,793 คนสำหรับยอดองค์กรสะสมอยู่ที่ 12,793 องค์กรนะคะและยอดจำนวนบุคคลที่องค์กรยื่นขอรับการจัดสรรสะสมอยู่ที่ 4,242,409 คนซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะปิดรับการยื่นความประสงค์ขอรับวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มระยะที่ 1 ผ่านระบบออนไลน์ในวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายนวันพรุ่งนี้ปิดรับในเวลา 16 นาฬิกานะคะ และทางราชวิทยาลัยยังได้ให้ข้อมูลประกันภัยสำหรับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มโดยความคุ้มครองกรณีได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนในกรณีเสียชีวิตและเจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่าจำนวนเงินเอาประกันภัย 1 ล้านบาทค่ารักษาพยาบาลจำนวนเงินเอาประกันภัย 30,000 บาทโดยคุ้มครองภายใน 90 วันนับจากวันที่ฉีดวัคซีนมีเงื่อนไขการรับประกันคือต้องอายุไม่เกิน 99 ปีไม่จำกัดอายุเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยคนต่างด้าวและชาวต่างชาติที่มีภูมิลำเนาและพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นหลักหรือไม่น้อยกว่า 9 เดือนค่ะ ทั้งนี้ภาวะโคม่าหมายถึงการสลบหรือหมดความรู้สึกที่ได้รับการวินิจฉัยโดยอายุรแพทย์หรือประสาทศัลยแพทย์และตรวจพบลักษณะต่อไปนี้ครบทุกข้อคือต้องอาศัยเครื่องช่วยชีวิตเพื่อพยุงชีพยังไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกอย่างน้อย 96 ชั่วโมงค่ะได้รับการประเมินว่าสมองถูกทำลายอย่างถาวรมีผลทำให้ไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างถาวรภายหลัง 30 วันนับจากวันที่สลบหรือหมดความรู้สึกค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตามกด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ